สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับผมก็วันนี้นะครับเราอยู่กับในเกม จี ที เอ San Andreas กันอีกแล้วนะครับก็วันนี้นะครับเราอยู่กับในเซิร์ฟ Soccer นะครับผมทุกคนก็บอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเราเคยมาโปรโมทแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็คลิปนี้พี่ก็จะมาโปรโมทอีกรอบหนึ่งนะครับก็มาดูกันว่าคลิปนี้นะครับจะมีระบบอะไรที่น่าสนใจนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Soccer นั่นเองนะครับผมทุกคนก็ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับฝากด้วยน้องเนี่ยนะครับผมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับอุ้ยอุ้ยมาปุ๊บยิงกันเลย <laughs> โหดจังวะ เอ้ โอ้โหมาปุ๊บก็แบบว่ายิงกันเลยอะนะฮะน่ากลัวน่ากลัวนะฮะอ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีระบบอะไรที่น่าสนใจนะครับก็ลิงก์โหลดเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันเนาะนะครับก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นด้วยระบบแรกนะครับผมทุกคนก็จะเป็นการตีบวกต่างๆของภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับอันนี้อ่าตรงที่พี่ยืนอยู่นะครับก็จะเป็นบวกเครื่องประดับนั่นเองนะครับผมเนี่ยตรงนี้เลยจะเป็นบวกเครื่องประดับนะครับให้เรานะครับพิมพ์คำว่าทับอ่าบวกเครื่องประดับนะครับอ่าให้เราพิมพ์ไปปุ๊บนะครับมันก็จะมีขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ขั้นห้านะครับก็แต่ละขั้นเนี่ยก็จะใช้หินอ่าห้าสิบก้อนแล้วก็วิญญาณห้าสิบเงิน ห้าพัน นะครับแล้วก็ปลาทองอีกสิบตัวอะไรเงี้ยนะครับอ่าก็น้องๆจะต้องไปหาวัตถุดิบก่อนนะเราถึงจะสามารถทำการตีบวกได้นะครับอ่ะแล้วก็ตรงนี้นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นอัพธาตุนะทุกคนให้เราพิมพ์คำว่าอัพธาตุเป็นภาษาไทยนะครับปึ๊บพอกดมานะครับมันก็จะมีเหมือนอันเมื่อกี้เลยอันเนี้ยจะเป็นหนึ่งถึงเจ็ดนะอ่านี้ก็จะใช้วิญญาณอ่าวิญญาณยี่สิบดวงนะครับแล้วก็เงินนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีบวกปืนด้วยนะนะครับให้เราพิมพ์คำว่าทับบวกปืนเป็นภาษาไทยนะฮะทับบวกปืนนะครับอ่าเราพิมพ์ไปดูปุ๊บนี่มันก็จะมีบอกว่าขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ขั้นห้าเป็นแบบไหนนะครับบอกเลยว่าโอ้โหดีมากๆเลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบวกตัวละครนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูบวกตัวละครดีกว่าอ่าพิมพ์คำว่าบวกตัวละครนะครับเป็นภาษาไทยเลยนะครับ อ่าทับบวกตัวละครนะครับปุ๊บนี่อันนี้ก็สำหรับตัวละครเนี่ยจะบวกถึงขั้นยี่สิบสามเลยนะก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนะเยอะมากนะครับก็วิธีการนะครับวิธีการน้องๆเนี่ยจะมาตรงนี้ใช่ไหมนะครับอ่าวิธีการให้เราพิมพ์ภาษาไทยนะทับไปเมืองนะครับเป็นภาษาไทยนะครับ ปุ๊บอ่าจากนั้นเราก็จะว้ามาตรงนี้ใช่ไหมนะครับ แล้วก็ให้เราเดินมาตรงนี้ได้เลยนี่มันก็จะอยู่ด้านหน้าของเรานั่นเองนะครับ แค่เดินไปข้างหน้าเนี่ยเห็นปะปึ๊บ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 อ่านี่เดินไปข้างหน้านะครับทุกคนมันก็จะมีอยู่ตรงนู้นนั่นนะเห็นปะ ถือว่าค่อนข้างอ่าค่อนข้างง่ายนะครับกดทับไปเมืองอันเดียวเนี่ยคือมีหมดทุกอย่างเลยตรงนี้นะครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับการบวกของต่างๆไปในเซิร์ฟนะครับ โอเคครับผมก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นการยึด stay นะครับผมทุกคนก็คือสถานที่นี้เอาง่ายๆเลยก็คือเหมือนเลเบลนั่นแหละนะครับเออนะครับเราก็แค่มาบู๊ในนี้นะครับ <laughs> พี่ก็แบบจัดไปเลยบู๊ในนี้แหละปุ๊บมามาดูกันมาดูกัน ก็โอ้โหรู้สึกว่าคนยืน เอ เอฟ เค เยอะมากนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ พี่ก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะอุ้ยจะโดนยิงตายปะเนี่ย <laughs> จะโดนยิงตายหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออาวุธระยะระยะไกล อุ้ย sniper ยิงหัวดียิงหัวไปดีอุ้ย เอ้ยยิงดิ อื้อนี่แน่นี่แน่ทำไมมีปืนเดียวเนี่ย มี snipe ปืนเดียว อื้อยิงแม่งเลยมาดิ ตรงนี้ก็แบบคล้ายๆแบบเอาปืนมายิงกันอะไรเงี้ยทุกคนก็สนุกดีนะครับนี่เป็นไงเป็นไง เฮ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับผมทุกคนบวกมันมากใครอยากใช้ปืนแนะนำเซิร์ฟเวอร์นี้เลยนะครับผม อ๋ออุ้ย กิจกรรมประจำชั่วโมงอุ้ยตอนนี้ พี่ยังไม่เล่นดีกว่านะพี่เล่นอันนี้ก่อนแล้วกัน มาดีมาดีโอ้ ก็มันก็คล้ายๆเลเบลเลยครับแล้วก็แบบมีการยึดด้วยนะนี่ถ้าเราจะยึด stadium เนี่ยเออเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับก็ให้เราพิมพ์คำว่ายึด stay ภาษาไทยเนี่ยเดี๋ยวลองพิมพ์ดูนะครับ ทับ ยึด stay นะครับอ่าทับยึด stay นะครับ พิมพ์ไปปุ๊บ อ่าอ๋อตอนนี้แก๊งของพี่ยึดอยู่แล้วนะครับ แก๊งของพี่รู้สึกว่าจะเป็นแก๊งสีอ่าสีอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรสีฟ้าฟ้านะครับอ่าสีน้ำเงินจะเป็นอีกแก๊งหนึ่งนะครับ อือนี่เราก็ ลุยเลยนะครับ แก๊งน้ำเงินไม่ใช่พวกเราอุ้ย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 ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้นี่ปล่อยพลังปล่อยพลังเออเซิร์ฟเวอร์นี้ปล่อยพลังได้ด้วยนะทุกคน <laughs> โอ้ยมีกระโดดกระโดดสูงด้วยว่ะ เอาวะเอาวะเอาเรื่องแฮะเอาเรื่องแฮะ เอ้ยไม่ใช่ทำไมพี่มีปืน snipe ปืนเดียวเนี่ย <laughs> โอ้ยโดนยิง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  อุ้ยถือว่าสนุกอยู่นะนะครับก็ประมาณนี้ครับอุ้ย อาร์ พี จี ก็มาว่ะ บอกเลยเซิร์ฟเวอร์นี้ มีทุกอย่างนะ อาร์ พี จี ก็มีนะฮะ <laughs> ถือว่าค่อนข้างโหดนะค่อนข้างโหด ปล่อยพลังได้ด้วยนะเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ถือว่าอุ้ยอุ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโอ้โหอุ้ยนอนเลยนอนเลย <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้ครับผมทุกคนก็ถือว่าค่อนข้างสนุกนะเซิร์ฟเวอร์นี้คนเล่นเยอะมากด้วยนะครับ ตรง stay เนี่ยก็คือแบบว่ามีการยิงกงยิงกันแล้วก็ปล่อย skill โคตรมันนะครับถ้าใครแบบว่าอยากเล่นเซิร์ฟเวอร์ที่แบบมีปืนให้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบยิงกันอะไรเงี้ยโอ้โหบอกเลยเซิร์ฟนี้แนะนำเลยนะครับ แล้วก็นะครับผมทุกคนถ้าเราพิมพ์คำว่าทับ อาร์ พี จี เนี่ยเราจะมีปืน อาร์ พี จี มายิงเว้ยสำหรับตรง stay นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองพิมพ์ดูทับทับ อาร์ พี จี นะครับลองดูนะทับ อาร์ พี จี ปุ๊บนะครับนี่เราก็จะมีปืน อาร์ พี จี ทุกคนโอ้โหบอกเลยบอกเลยโคตรมันอุ้ยแต่ยิงได้นัดเดียวนะแล้วก็พิมพ์ใหม่ เฮ้ยรู้สึกว่าพิมพ์ใหม่ไม่ได้นะนะครับ แล้วแล้วก็รู้สึกว่าจะมีทับปืนไฟด้วยนะอ่ะเดี๋ยวลองทับปืนไฟดูนะครับ ทับ ปืนไฟ ปุ๊บนี่เอ้ยเราก็จะมีปืนไฟทุกคน บอกเลยว่า เสร็จเสร็จ วิปืนไฟใช้ได้ด้วยทุกคนนี่นี่บวกเลยบวกเลยบวกได้นะบวกได้นะมาดูกันวุ้มโหบอกเลยว่าไฟโคตรโหด นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง อุ้ยแล้วก็แบบมีกระโดงกระโดดอะไรด้วยโอ้โหบอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เจ๋งมาก มาดิมาดิ <laughs> ไฟไฟอุ้ยอุ้ยไฟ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  มาดิมาดิมาดิอุ้ย ตายแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผม มีปงมีปืนอะไรด้วยเยอะมากนะครับโอ้แล้วก็มีขึ้นแบบว่า damage ด้วยนะ อุ้ยตายเลยนะครับอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะไป stay แบบเมื่อกี้นะครับที่พี่เล่นนะให้เราพิมพ์คำว่าทับ S T A นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะ S T A นะครับปุ๊บอ่าเราก็จะ warp มาตรงนี้แล้วนะครับ อ่าเราก็สามารถมาบวกกับเพื่อนๆได้เลยนะครับสนุกสนุกนะครับผมทุกคนอันนี้ก็จะเป็นการ war นะมันคล้ายๆการ war นะครับสองแก๊งนะครับแล้วก็นะครับต่อไปนะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวเรานะครับจะมารีวิวชุดโชกุนกันนะครับก็คือเจ้าชุดโชกุนเนี่ยนะครับบอกเลยว่าเป็นชุดหนึ่งนะครับที่ต้อง donate นะครับผมนะเออทุกชุดของเซิร์ฟเวอร์ต้อง donate นะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวชุดโชกุนก่อนแล้วกันนะครับสำหรับชุดโชกุนนะครับบอกเลยว่าเป็นชุดที่พี่เนี่ยสวมใส่อยู่เนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมารีวิว skill กันนะครับวิธีการใช้ skill ของชุดโชกุนนะครับอ้าวตายเลย <laughs> ยังไม่ทันรีวิวเลยตายเฉยนะอ่ะโอเคเริ่มต้นใหม่นะครับก็ให้เราพิมพ์เป็นภาษาไทยนะสมมติว่าน้องๆซื้อแล้วนะครับก็พิมพ์คำว่าชุดอ่ะสวมชุดโชกุนนะครับปุ๊บพอเรากดมานะครับ เราก็จะได้ชุดประมาณนี้นะครับแล้วก็นะครับทุกคนให้เราพิมพ์คำว่าระเบิดกดนะครับทับระเบิดกดนะครับปุ๊บนี่เราก็จะมีระเบิดนะครับอยู่ในมือนะครับเห็นปะนี่เป็นระเบิดกดประมาณนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวนะสำหรับชุดโชกุนนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราจะลองไปเอาแบบชุดนี้ไปบวกดูนะครับแต่ถ้าใครที่แบบว่าอยากได้ชุดฟรีนะครับน้องๆจะต้อง on สี่ร้อยชั่วโมงนะ ก็ถือว่าค่อนข้างนานนะสี่ร้อยชั่วโมงนะครับเออต้อง on สี่ร้อยชั่วโมง ถึงจะได้ชุดนะครับนะถ้าใครอยากได้ชุดฟรีนะเอออันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับ โอเคให้เราพิมพ์ทับ stay นะครับ S T A เหมือนเดิมไปไปบวกกัน นะครับ มาดูกันมาดูกันว่าพี่จะรอดหรือเปล่านะฮะ โอเคทับระเบิดกด ทับระเบิดกด มามามาหาระเบิดก่อนหาระเบิดก่อน ไหนไหนระเบิดพี่อยู่ไหน เอ๊ะเมื่อกี้รู้สึกว่าเราจะกดทับระเบิดระเบิดกดไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไหนไหนไหน ไม่เจอเลยฮะ ก็อ่ะตอนนี้ก็พี่สามารถกดได้แล้วนะครับ แล้วก็นะครับ ถ้าเราอยากใช้ skill เจ้าตัวชุดโชกุนเนี่ยนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่าทับระเบิดกดนะทุกคนอ่ะทับ ทับระเบิดกดนะเป็นภาษาไทยนะนะครับปึ๊บนี่กดทับระเบิดกดนะครับนี่มันก็จะมีแบบคล้ายๆระเบิดนะ ให้เราไปวางนะทุกคนมาแบบคล้ายๆแบบเออเนี่ยนี่ประมาณนี้เลยนะครับนี่ที่วางระเบิดตรงนี้เลยปึ๊บ <laughs> บอกเลยตายทั้ง map บอกเลย ตายทั้ง map แน่นอนนะครับ นี่เนี่ยไปวางครับปึ๊บ <laughs> บอกเลยโคตรเฟี้ยวนะ skill ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้เลยครับปึ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจอสั่นจอสั่นเป็นไร จอสั่นเป็นไรอ่ะ วางระเบิดวางระเบิด <laughs> วางระเบิดทั่วนะฮะทุกคนนี่มันจะได้บอกว่า โหดโหดโหดเหี้ยมเอามาหิต เอาว่ะเอาว่ะนี่นี่นี่ประมาณนี้ทุกคน โอเคครับตอนนี้เราวางระเบิดอ้าวเราพี่กดระเบิดไปแล้วเมื่อกี้นะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างโหดนะครับนี่เราสามารถวางระเบิดได้นะครับแล้วก็ทำไมพี่เวียนหัววันนี้เนี่ย <laughs> เวียนหัวมากเลยนะครับทุกคนนะโอเคครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับระบบภายในเซิร์ฟนะครับก็ถือว่า ค่อนข้างเจ๋งเลยนะครับผมทุกคนก็สามารถเรามาเข้าเล่นกันดูได้นะครับระบบดีมากๆเลยนะครับผม